สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคน วันนี้พบกับคุณครูนงประหาสองเมือง ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ เรื่องประโยชน์ของแสง จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถบอกประโยชน์ของแสงได้
วันนี้เรามาเรียนรู้กันเรื่อง ประโยชน์ของแสงนะคะ ประโยชน์ของแสงมีอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ วันก่อนเราศึกษาไปแล้วว่าแสงเดินทางเป็นเส้นตรงใช่ไหมลูก มาดูนะคะ การป้องกันอันตรายที่เกิดจากแสง อันตรายอะไรบ้างคะที่เกิดจากแสง การมองวัตถุในบริเวณที่มีแสงสว่างมาก หรือน้อยเกินไป จะเป็นอันตรายต่อตา เช่น การเล่นโทรศัพท์ในที่มืด การมองดูดวงอาทิตย์โดยตรง การเชื่อมเหล็ก ซึ่งป้องกันได้โดยการจัดความสว่างให้เหมาะสม และหาเครื่องป้องกันไม่ให้แสงที่จ้าเกินไปเข้าสู่ตาค่ะ เห็นไหมคะว่าอันตรายที่เกิดจากแสงก็มี นักเรียนเล่นโทรศัพท์บ่อยใช่ไหมคะ ดังนั้นเราเรียนเรื่องแสงกันแล้ว ใช้ความรู้จากแสงให้เป็นประโยชน์นะคะ ก็คือต้องจำกัดใช่ไหมคะ ความสว่างให้เหมาะสม อย่าปรับแสงให้น้อยเกิน อย่าปรับแสงให้จ้าเกินนะคะ ส่วนการมองดวงอาทิตย์โดยตรง เราใช้ตาเราไปมองได้ไหมคะลูก ไม่ได้นะคะ บางครั้งอาจจะถึงกับขั้นตาบอดได้เลยนะคะ ต่อไปมาดูประโยชน์ของแสงค่ะ เมื่อกี้อันตรายของแสงแล้ว ครั้งนี้มาดูประโยชน์บ้าง แสงมีประโยชน์อย่างไรบ้างเอ่ย มาดูกันนะคะ ประโยชน์ของแสง แสงช่วยให้สามารถมองเห็น แสงให้พลังงานความร้อน เช่น แสงจากดวงอาทิตย์ทำให้โลกอบอุ่น ความร้อนจากแสงอาทิตย์นำไปเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้า แสงอุลตราไวโอเลตที่มากับแสงอาทิตย์ช่วยฆ่าเชื้อโรค นอกจากนี้แสงแดดตอนเช้ายังให้วิตามินด้วยค่ะ เห็นหรือยังคะ แสงมีทั้งคุณและโทษนะคะ คุณในที่นี้ก็คือประโยชน์ของเขานั่นเอง ถ้าไม่มีแสงเรามองเห็นไหมคะ ไม่เห็น และแสงจากดวงอาทิตย์ช่วยอีกอย่างหนึ่งก็คือ ช่วยให้พืชสร้างอาหารในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ ถ้าไม่มีแสงโลกนี้ก็ไม่มีความอบอุ่นนะคะ เห็นไหมคะ ในข้อนี้เขาบอกว่าเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้า นึกถึง ไฟอะค่ะ นักเรียนเคยสังเกตไหมแถวนี้จะมีไฟ ที่ว่าติดอยู่หน้าบ้าน เวลาเราเดินผ่านแล้วไฟมันติดเองอะค่ะ เปิดเองดับเองใช่ไหมลูก นั่นเป็นไฟอัตโนมัติที่เกิดมาจากการบันทึกนะคะ การเซฟแสงเอาไว้ของดวงอาทิตย์นั่นเอง แสงแผงมันจะมีแผงเล็กๆอยู่ในไฟดวงนั้นก็คือแผงโซลาร์เซลล์นะคะ โซลาร์ก็คือระบบสุริยะเซลล์ก็คือเซลล์สิ่งมีชีวิตนะคะ ให้นักเรียนเขียนแผนผังความคิดเรื่องประโยชน์ของแสงในชีวิตประจำวันลงในสมุดวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีพร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามค่ะ สรุปความรู้จากเรื่องประโยชน์ของแสงนะคะ ที่เราพบเจอในชีวิตประจำวันลงในสมุดทำเป็นลักษณะของ mind map อะค่ะคำว่าแผนผังก็คือ mind mapping ดูของคุณครูนะคะ ตัวอย่าง mind mapping ของครูเป็นก้อนเมฆค่ะ ง่ายๆใช่ไหมลูกของนักเรียนเป็นแบบอื่นก็ได้นะคะ ประโยชน์ของแสงในชีวิตประจำวันที่เราพบเจอมีอะไรบ้าง ของคุณครูเจอ มองเห็นสิ่งต่างๆ อะไรอีกคะ ผลิตกระแสไฟฟ้า ให้วิตามินแก่ร่างกาย สังเคราะห์แสงของพืช อะไรอีกคะ ฆ่าเชื้อโรคได้ค่ะ เป็นไงคะ พอเป็นแนวทางให้นักเรียนทำได้ไหมคะ นักเรียนทำให้สวยกว่าคุณครูนะคะ
นักเรียนพอจะเข้าใจประโยชน์ของแสงแล้วนะคะ อย่าลืมไปทบทวนเนื้อหาจากบทเรียนด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ พบกันใหม่ชั่วโมงต่อไป สวัสดีค่ะ